Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในช่วงของรีวิวนิยายกันครับ กับเรื่อง นี้กันเลย เจ็ดสิบห้า Meter High นะครับผม เรื่องนี้ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Deep มีทั้งหมด สอง เล่มนะด้วยกันนะครับ แล้วก็แต่งโดย Darin นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ มี สอง เล่มนะ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นนิยายของ Darin เนี่ย มันก็จะเป็นนิยาย feel good สบายๆ คลายเครียดเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะได้สัมผัสกับเนื้อเรื่องที่จะทำให้เราเนี่ยอมยิ้มได้ตลอดเวลานะครับ เรื่องนี้คือน่ารักมากเลยนะ ตัวพระเอกเนี่ยคือสองเล่มนี้มันจะแยกกันนะครับ เป็นตัวพระเอกนางเอกของเล่มหนึ่งแล้วก็พระเอกนางเอกของเล่มสอง ซึ่งสองอันเนี้ยจะไม่ได้แยกกัน แต่ว่าจะเป็นเรื่องต่อกัน ก็คือเล่มสองอ่ะมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากเล่มหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าแค่เปลี่ยนพระเอกกับนางเอกเท่านั้นเอง ซึ่งพระเอกทั้งสองคนนะครับจะเป็นคนที่รวยมาก ส่วนนายเอกสองคนเนี่ยก็จะเป็นคนทำมาหากินอะเนาะ ขอใช้คำนี้ก็แล้วกัน ก็ไม่ได้เป็นคนรวยอะแต่ว่าทั้งสองคู่เนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันนะครับ มันจะมีความแบบน่ารัก ความคิดบวกของนายเอก ความชอบแกล้งของพระเอกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ความใส่ใจใดๆ ซึ่งเวลาตอนที่เราอ่านเนี่ยมันก็จะแบบมีความยิ้มมุมปากตลอดเวลานะ คือน่ารักมากๆนะครับ อันนี้คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปลองหาอ่านแล้วก็ประสบพบเจอกับสิ่งนี้กัน เพราะว่าอันนี้เป็นนิยายเรื่องแรกที่เราอ่านของ Darin เลยนะครับ เราคืออ่านแล้วแบบชอบมากจนถึงกับไปหาว่าคนแต่งคนนี้มีนิยายเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ตามไล่อ่านมาเรื่อยๆ จนเป็นที่เคย spoil ไปไม่ว่าจะเป็นเซตสโตเกอร์เซตทฤษฎี และอื่นๆอีกหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นก็คือนิยายของ Darin เนี่ยมันจะเป็นแบบนิยายสบายๆคลายเครียดเนาะ เรายอมรับว่าตอนที่อ่านอ่ะคือมันจะเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างเครียดในชีวิต เพราะฉะนั้นตอนที่อ่านแล้วมันก็จะแบบทำให้ มันเป็นกำลังใจในการนั่งดูเนาะ เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนว่าเออสำหรับใครที่กำลังเครียดอยู่รู้สึก feel sad อยากจะหา moment เบาๆที่อ่านแล้วแบบเฮ้ยมัน relief อะไรแบบนี้เราแนะนำนิยายของ Darin นะครับ ซึ่ง เจ็ดสิบห้า Meter High เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เราจะเปิดมุมมองเกี่ยวกับความแตกต่างทางฐานะเนาะ มันมีแนวคิดหลายๆอย่างที่พออ่านแล้วอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยนายเอกเขาก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะ แต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดดี แล้วก็ทำให้คิดแล้วสบายใจอะไรแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้น่าติดตามมากๆนะอ่ะ ไหนๆก็รีวิวแล้วเนาะเราก็จะแอบ spoil ให้นิดนึงนิดนึงจริงก็เป็นเรื่องย่อละกันนะครับอย่างของเล่มแรกเนี่ยคือเนื้อเรื่องนี้จะเกิดขึ้นระหว่างเจ้าของตึกสูง ยี่สิบห้า ชั้นนะครับเป็นตึกอสังหาริมทรัพย์นี่แหละก็คือเจ้าของตึกเป็นพระเอกแล้วก็เหตุการณ์เนี้ยจะเกิดขึ้นกับร้านดอกไม้กึ่งคาเฟ่ซึ่งเป็นที่ทำงานของนายเอกทั้งคู่เลยนะครับผมไอ้ร้านเนี้ยเป็นร้านที่ตั้งอยู่บนที่ดินของเจ้าของตึกซึ่งก็คือพระเอกอีกเหมือนกันนั่นเองนะครับก็คือร้านมันอยู่ใกล้กันน่ะแล้วก็เหตุการณ์ของเล่มแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นที่นายเอกของเราซึ่งชื่อว่าสินนะครับสินเนี่ยก็เป็นพนักงานที่ใช้คำว่าเป็น จี บี ละกันของร้านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่ทำเบ็ดเตล็ดทั่วไปแล้วก็ Delivery ของด้วยซึ่งวันนี้สินเนี่ยก็ได้รับออเดอร์มาให้มาส่งดอกไม้พร้อมกับกาแฟไปให้กับคนชื่อพีรพัฒน์หรือพระเอกของเราก็คือพีมนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนที่มาส่งเนี่ยเขาก็บังเอิญติดอยู่ในลิฟต์กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็คือคุณพีมนั่นแหละครับแต่ว่าสินไม่รู้ว่าคนนี้คือคุณพีมไงก็แบบโวยวายโวยวายคือด้วยความ panic กันเนาะอยู่ๆก็ติดในลิฟต์มันก็จะแบบมีความสติแตกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบ panic เวอร์วังอะไรขนาดนั้นสองคนก็มี reaction กันนั่นแหละครับคือตอนอยู่ในลิฟต์อะด้วยความตกใจเนาะสินก็เลยทำกาแฟหกใส่คุณพีมด้วยเราก็ได้รู้ว่าอ้าวคนนี้คือลูกค้าคนนั้นนี่นาอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่พอสินรู้ว่าคุณพีมคือเจ้าของตึกนะก็มีความมาขอโทษอะไรแบบนี้ครับทำให้สองคนได้เจอกันแล้วก็มีเรื่องราวใน relationship ต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง ส่วนคู่ที่สองนะครับคือรามิลกับจินอ่าพระเอกชื่อรามิลนี้เป็นคนรวยทุกคนเลยเนาะอ่ะไม่เป็นไรช่างเรื่องชื่อพระเอกก่อนนะครับเอาเป็นว่า เล่มที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องระหว่างรามิลกับจินซึ่งรามิลเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของคุณพีม แล้วก็จริงๆแล้วก็คือถือว่าเป็นหุ้นส่วนครึ่งหนึ่งละกันของตึก ยี่สิบห้า ชั้นนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยคือรามิลอ่ะกำลังสร้างห้างสรรพสินค้าใหม่อยู่แล้วก็ที่ดาดฟ้าของตึกเนี้ยครับมันสามารถมองเห็นไซต์ก่อสร้างของห้างสรรพสินค้าได้แบบชัดที่สุดก็เลยมาตั้งออฟฟิศอยู่ที่ตึกนี้เหมือนกันตอนที่เจอกับจินเนี่ยก็คือขึ้นไปดูบนดาดฟ้านั่นแหละครับจินเนี่ยเป็นพนักงานใช่ไหมแต่เป็นพนักงานร้านกาแฟนั่นแหละครับแต่ว่าชอบแอบขึ้นมาบนดาดฟ้าของตึกนี้เพื่อที่จะมานั่งกินข้าวเช้าข้าวกลางวันอะไรแบบนี้ก็บังเอิญได้มาเจอกับรามิลเข้าแล้วพอคุยกันไปคุยกันมาจินก็ถามว่าอ่ะแล้วทำงานที่นี่หรอรามิลก็บอกว่าตัวเองอ่ะเป็นเจ้าเป็นเจ้าของตึกแต่เนื่องจากเรื่องอ่ะมันต่อมาจากเล่มแรกใช่ไหมครับซึ่งคุณพีมกับสินเนี่ยเขาคบกันแล้วจินที่เป็นเพื่อนสนิทของสินเนี่ยก็บอกว่าบ้าอันนี้คือคิดในใจนะว่าแบบเฮ้ยแต่ว่าเจ้าของตึกก็คือคุณพีมไม่ใช่หรอก็เลยบอกกับรามิลว่าเฮ้ยอย่ามาหลอกกันนะจินน่ะรู้จักกับเจ้าของตึกนะอะไรประมาณนี้รามิลก็อ่ะแต่เราก็เป็นเหมือนกันนะแต่ช่างมันเถอะอะถ้าเกิดว่าคิดว่าหลอกเป็นเซลล์ขายของก็ได้อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ได้มาเจอกันบนดาดฟ้าอีกหลายๆครั้งจนกระทั่งจินได้รู้ว่าอ๋อ รามิลเนี่ยเป็นเจ้าของตึกนะอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือน่ารักนะทั้งสองคู่เลยนะครับ มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เจอกัน ซึ่งแนะนำให้ไปหาอ่านกันนะครับ อันนี้คือแบบ อ่านแล้วมันยิ้มมุมปากน่ารักมากมากจริงๆนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องย่อของทั้งสองเล่มนะ ซึ่งตอนที่เราอ่านจบแล้วอะเรารู้สึกว่าเออเนี่ยเรื่องนี้มันดีมากจริงๆนะครับ ก็ อย่างที่พูดไปตอนต้นอะเนาะว่าพออ่านเรื่องนี้จบปุ๊บอะก็ไปหาอ่านนิยายของ Darin แบบรัวๆมาก ช่วงนั้นคืออ่านนิยายของ Darin เป็นสิบกว่าเล่มได้จริงๆ ซึ่งเคย spoil ไปแล้วหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ก็ไปลองหาซื้ออ่านกันได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ทั้งของสำนักพิมพ์สถาพรด้วยของ อีบุ๊กด้วย แล้วก็อันนี้คือมันจะมีของ ReadAWrite นะครับ ติดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปหาอ่านกันดู ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูใน ReadAWrite อ่านในออนไลน์จะไม่มีตอนพิเศษเนาะซึ่งในเล่มมีตอนพิเศษนะครับ อันนี้น่ารักมากเหมือนกันให้ไปลองหาอ่านกัน นะครับ มันจะเป็น set box แบบนี้นะ อันนี้คือเรามีอยู่ที่เชียงใหม่ แต่ว่าไม่ได้เอามาด้วยก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้เฉยๆเป็นรูปนะครับ เป็น box set ซึ่งราคาไม่แพงนะ ลองไปหาอ่านกันดูครับ น่ารักมากจริงๆสำหรับวันนี้เราจะจบเรื่องของการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ comment ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครอยากให้เรารีวิวนิยายเรื่องไหน รีวิวนะครับนิยายเรื่องไหน comment ไว้ข้างล่างนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนพวกเราก็เดี๋ยวเราจะแปะช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ข้างล่างนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ